เรียนนะลูกนะ
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เบลก็จะพาทุกคนตามติดชีวิตแม่ย่าหนึ่งวันนะทุกคนวันวันนี้ตอนเช้าแกมี plan ที่จะไปซื้อผลไม้แล้วก็พวกเอ่อพวกผักอะไรสักอย่างของแกนี่แหละบอกว่าแกบอกว่าผลไม้น่ะหมดเร็วมากเพราะว่าร้านกินเก่งเหลือเกิน <laughs> เมื่อสามวันที่แล้วไปซื้อมาวันนี้ก็หมดแล้วเบลก็เลยจะไปกับแกด้วยนะทุกคนห้องตรงนี้ที่ทุกคนเห็นมันจะเป็นห้องเก็บของนะที่อิหร่านเขาจะชอบทำห้องเก็บของไว้ข้างล่างหรือบางที่ทำไว้ข้างบนแต่ส่วนมากไม่ทำไว้ข้างบนหรอกเพราะว่ามันหนักเพราะว่าด้านบนเขาใส่แค่บางๆเนาะเดี๋ยวมันจะถล่มลงมาส่วนมากก็จะทำไว้ข้างล่างมันก็จะมีให้แบบห้องห้องเก็บของนะทุกห้องเลยนะทุกคนเห็นไหมบ้านแม่ย่าแกโล่งแกเก็บของดีส่วนมากก็จะเอามาเก็บไว้ในห้องเก็บของแบบนี้แหละทุกคนแต่บ้านเบลน่ะไม่มีห้องเก็บของนะทุกคนไม่มีเลยเราต้องทำขึ้นมาเองหรือว่าเราต้องเก็บของแบบว่าให้มันเข้าที่เข้าทางเองแต่ว่าเก็บยังไงมันก็เยอะอยู่ดีเพราะว่าเราไม่มีพื้นที่ให้ในการเก็บไงสิ่งไหนที่เราไม่ใช้เอาไปยัดไว้ใต้เตียงหรือว่าเอาแบบผ้าคลุมไว้มันก็ไม่สวยเท่าแบบถ้าเรามีห้องเก็บของไงเบลว่าถ้ามีห้องเก็บของก็คือมันก็เลิศกว่านะเหมือนบ้านแม่ย่าก็จะมีที่เก็บของแล้วบ้านแกก็จะโล่งแกก็จะเก็บอันนั้นอันนี้เป็นสัดเป็นส่วนเนาะ
สวัสดีค่ะ
เราก็จะเดินไปตามร้านค้าใกล้ๆนี่แหละนะทุกคนแต่ว่าแม่ย่าแกไม่ซื้อใกล้ๆบ้านนะแกบอกว่าซื้อใกล้ๆบ้านนะมันแพงมากแกมีที่ประจำของแกอยู่ที่ตลาดนะทุกคนวันนี้เราก็จะเดินเอานะทุกคนแล้วก็จะมีรถเข็นคู่ใจไปไหนไปกันค่ะรถเข็นนี่เอามาใส่ของนะทุกคนไม่ได้เอามาเข็นลูกรถเข็นของเบลก็มีนะรถเข็นที่บ้านก็มีแม่ย่าก็แบ่งให้อันนึงรถเข็นน้องอนาก็มีแต่ว่าอยู่บ้านไม่ได้เอามาด้วยเบลก็เลยได้เอาน้องอนาใส่กระเป๋าจิงโจ้แบบนี้ทุกคนปวดหลังไหมบอกว่าปวดมากเลยปวดเอวมากแต่ว่าก็สู้ตายค่ะเพราะว่าขี้เกียจอุ้มเพราะว่าไปไหนน้องอนาก็ต้องให้อุ้มให้อุ้มตลอดแต่ถ้าเอาใส่กระเป๋าจิงโจ้แบบเนี้ยมันทะมักทะแมงเวลาในการใช้ชีวิตในการเดินไงทุกคนมาถึงตลาดแล้วเราก็มาเลือกซื้อผลไม้ผลไม้หน้าร้อนนี่ก็เยอะมากนะทุกคนถ้าหน้าหนาวมันจะมีแค่กีวีมีส้มมีแอปเปิลสีแดงมั้งมีประมาณนี้แค่นั้นเลยสามอย่างไม่เยอะแต่ส้มก็จะเป็นส้มลูกใหญ่ๆส้มไม่มีเม็ดลูกใหญ่ๆส้มฝรั่งอ่ะทุกคนนั่นแหละที่อิหร่านก็จะมีส้มหลากหลายสายพันธุ์มากแต่ส้มลูกใหญ่ๆมันจะหวานมากแล้วก็อร่อยมากทุกคนหน้าหนาวก็จะได้กินส้มแบบนี้เลยเราซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนเราก็กลับมาบ้านตอนขากลับก็คือพลุงพลังมากแล้วแบบของเยอะไง คนก็เยอะพลุ่งพล่านมากไม่มีจังหวะในการถ่ายคลิปเลยน้องอนาก็ยุกยิกยุกยิกเบลก็เลยเออกลับมาถึงบ้านก็เลยได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูค่ะกลับมาถึงแล้วเราก็จะมาล้างทำความสะอาดเห็นไหมแม่ย่าก็จะล้างทำความสะอาดก่อนทุกครั้งก่อนที่จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างเข้าตู้เย็นไม่ใช่ทำแต่เบลนะทุกคนแม่ย่านี่แหละเป็นคนริเริ่มสอนให้เบลทำแกก็ทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแหละแต่พอเราไปอยู่กับแกก็คือเราก็ได้ ทำตามที่แกสอนไงเวลาที่ซื้ออันนั้นอันนี้มาเราก็จะล้างทำความสะอาดถ้ายิ่งมีโควิดนะอันไหนที่เป็นถุงพลาสติกนะก็คือซักก็คือล้างก็คือแบบล้างแบบสุดทุกอย่างเลยจริงๆทุกคนแต่เป็นผลไม้แกจะล้างทำความสะอาดก่อนแล้วค่อยเอาเข้าตู้เย็นแล้วตู้เย็นแกนี่อู้ปูผ้าสะอาดสะอ้านมากทุกคนไปดูบ้านไปดูกืดลืดอยู่ <laughs> แต่ก็ยังว่านะเนาะทุกคนเรามันไม่ว่างเรามันงานเยอะ <laughs> นี่คือข้ออ้างนะจ๊ะของคนขี้เกียจจ้ะแต่แม่ย่าแกไม่เคยขี้เกียจเลยนะทุกคนก็จะทำให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะทำอย่างอื่นอย่างใดตอนแรกก็ว่าจะพากันไปซื้อพวกเนื้อพวกไก่อะไรด้วยนะทุกคนแต่แม่ย่าบอกว่างานเยอะงานเยอะวันนี้พรุ่งนี้ค่อยไปซื้อแล้วกันแบ่งไปเป็นวันเป็นวันซื้อทีเดียวไม่ได้เหนื่อยแกบอกงี้เพราะว่ามาถึงก็ต้องล้างอุ้ยล้างตั้งนานนะทุกคนแล้วไม่ให้เบลล้างด้วยนะล้างเองด้วยนะมันมันบ่ถูกใจมันไม่โดนใจมันต้องแบบให้แบบคนต้องล้างเองมันถึงจะมันถึงจะโดนใจถ้าแบบนั้นแกจะบอกว่ามันไม่สะอาดโอ้ยเราก็ล้างสะอาดอยู่แต่แกไม่โดนใจเขาไงทุกคนแกก็ต้องทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอนเบลก็ได้เป็นแค่ลูกมือนะเอานู่นหยิบนู่นหยิบนี่ให้แกก็เป็นคนยืนล้างถ้าแกไม่ได้ล้างเองก็มันก็จะไม่สะอาดอย่างที่แกว่านั่นแหละเพราะว่าเรามันกืดลืดกาดลาดเนาะ <laughs> เราก็ล้างไปตามภาษาแหละทุกคนโอ้ยล้างแล้วมันก็สะอาดแหละจะอะไรนักหนากินแล้วก็ขี้โอ้ยอะไรมากมาย <laughs> สองสามวันที่แล้วก็คืออยู่บ้านแม่ย่ามาใช่ไหมทุกคนแล้วทุกๆอาทิตย์น่ะทุกๆวันศุกร์อ่ะเบลก็จะรับออเดอร์เปิดออเดอร์แล้วก็ส่งที่อยู่ที่เนี่ยให้แม่แล้วก็ติดต่อประสานงานเรื่องส่งของอะไรแบบนี้ใช่ไหมเราก็ทำเนาะแม่ย่าแกก็เห็นว่าเราทำงานดีทำไมไม่ไปอยู่ไทยเลยอะไรเงี้ยแม่ย่าแกก็พูดขึ้นมาเองเลยนะทุกคนเบลก็เลยบอกว่าไอ้ไปอยู่นะมันไม่ยากหรอกแต่ว่าถ้าไปอยู่นะเบลต้องเอาลูกไปเรียนหนังสือที่นู่นด้วยเพราะว่าเบลทิ้งลูกไม่ได้เบลก็พูดอย่างนี้เพราะว่าจะให้พ่อบ้านอยู่กับลูกนะเบลก็เป็นห่วงเนาะมันกังวลไปซะทุกอย่างนะถ้าลูกอยู่กับเบลก็คือโรงเรียนที่นู่นมันก็ดีนะมันไม่ใช่ว่าไม่ดีอะไรเงี้ยเบลก็เล่าให้แม่ย่าฟังแม่ย่าก็ว่าก็เห็นว่าเบลอะทำงานแบบว่าทำงานทุกวันไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยแล้วก็แบบก็ดีนะมีรายได้เข้าทุกวันแม่ย่าแกก็บอกงี้ถ้าไปอยู่จริงๆนะแม่ย่าแกให้ข้อเสนอมาทุกคนแกบอกว่า ถ้าเบลจะไปอยู่ที่นู่นจริงๆอ่ะเบลต้องมีบ้านให้เด็กๆอยู่ มีรถให้ลูกขี่ด้วย เบลก็เลยว่าไม่ไม่ยากเลยการดาวบ้านเนี่ยมันไม่ยากทุกวันนี้เขาก็ดาวบ้านกันเยอะแยะอะไรเงี้ยเป็นหนี้ถึงจะได้แบบสินทรัพย์ที่มันก้อนโตเบลก็ยอมที่จะเป็นหนี้นะถ้าเบลได้กลับไปอยู่นะเบลดาวบ้านดาวรถเบลไม่ยากเลยนะเบลดาวได้นะทุกคน เพราะว่า statement ทุกเดือนเราก็ดีนะ เพราะว่าเบลก็ได้ทำงานใช่ไหมทำกับบริษัท YouTube ใช่ไหมล่ะเบลก็ได้ทุกเดือนนะมันก็ statement มันก็ดีเบลก็ว่าไม่ยากเลยเบลเบลเบลว่าสิ่งที่ยากที่สุดก็คือพ่อบ้านนางไม่ให้เบลไปเบลก็พูดอย่างนี้เบลก็พูดกับแม่ย่าแม่ย่าก็บอกว่า เดี๋ยวจะช่วยพูดแกบอกอย่างนี้ถ้าไปอยู่จริงๆน่ะก็คือเบลได้ทำงานแล้วเบลก็บอกแม่ย่าว่าเวลาที่เบลเห็นข้อความเงินเข้าอะไรเงี้ยเบลมีความสุขมากแล้วการหาเงินสองทางสามทางมันได้เงินอย่างเงี้ยมันดีมากเลยนะเบลก็เล่าให้แม่ย่าฟังแม่ย่าก็บอกว่าดีแกชอบให้เบลทำงานมากเลยนะทุกคนยิ่งเป็นงานน่ะแบบที่ดูแลลูกด้วยได้อะไรเงี้ยแบบไม่ต้องไปแบบวุ่นวายกับคนอื่นนะแกชอบเลยยิ่งเห็นเราทำงานตอนที่เบลอยู่ไทยเนี่ยเบลแกดูเบลทุกวันเลยแกบอกว่าได้นอนบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอกลับมาถึงแม่ย่าบ้านแม่ย่าเห็นไหมเบลนอนซมแบบเบลเหนื่อยมากแล้วแบบป่วยไปเลยแล้วแกก็ดูแลเราต้มซุปต้มนู่นต้มนี่ให้กินแกบอกอยู่ไทยไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเห็นไหมกลับมานี่ก็เลยป่วยเลย ดูแม่ย่าก็จะคุยกับพ่อบ้านให้ว่ายังไงทุกคนวันนั้นน่ะพ่อบ้านมาใช่ไหมที่นางลงคลิปไปนั่นแหละนางก็มาหาเบลแล้วก็มาหาลูกเออแล้วคราวนี้มาเบลก็นึกว่าแม่ย่าแกจะพูดนะวันนั้นน่ะเบลเพราะว่าเราคุยกันมาหลายวันแล้วไงเบลก็นึกว่าแม่ย่าแกจะพูดเรื่องว่าให้เบลกลับไปอยู่ไทยไปซื้อบ้านอะไรเงี้ยนึกว่าแกจะให้แบบว่าแกจะพูดแต่ว่าพอพ่อบ้านกลับไปแกคุยโทรศัพท์ทุกคนแม่แม่ผัวกับบ่กล้าคุยตอนหนาคือกันแล้วว่านางก็กลัวว่าลูกลูกนางจะงอนไงนางก็เลยโทรแม่แม่ย่าน่ะแกก็เลยโทรทางโทรศัพท์ก็เลยคุยคุยแล้วแม่ย่าก็คุยเสียงดังเลยนะทุกคนคุยแบบเออแบบนี้แบบนี้อยากจะให้ไปซื้อบ้านให้หลานไปเรียนที่นู่นแบบนั้นแบบนี้ก็คุยตามที่เราเหมือนกับที่เบลคุยกับเบลเลยแต่ว่าพ่อบ้านนางก็ไม่เข้าใจอีกละทุกคนนางก็คิดนะเบลรู้เลยว่านางคิดอะไรอยู่นางคิดว่าเราจะปล่อยให้นางอยู่คนเดียวนางจะเป็นอย่างนี้เลยเพราะว่านางกลัวการอยู่คนเดียวมากแบบน้อยใจว่าเราจะทิ้งนางไปโน่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยแต่นางไม่เข้าใจหรอกว่าพ่อบ้านนางไม่เข้าใจว่าเออไปเนี่ยไปหาเงินนะมีบ้านด้วยนะไม่ให้ลูกไปเรียนหนังสืออนาคตอะไรเงี้ยนางไม่เข้าใจหรอกนางว่าอยู่ที่อิหร่านก็ได้เรียนหนังสือเหมือนกันมีอยู่ที่อิหร่านก็มีบ้านเหมือนกันรถก็มีที่อิหร่านก็มีที่อิหร่านก็อยู่แบบสุขสบายเหมือนกันด้วยนางบอกนางก็คิดแบบนั้นเพราะว่านางคุยกับเบลหลายรอบสี่ห้ารอบต้องคุยเรื่องเนี้ยแล้วก็ทะเลาะกันทุกรอบแล้วรอบนี้เบลก็อยากรู้เหมือนกันแม่ย่าก็จะคุยผ่านไหมสุดท้ายพ่อบ้านก็งอนแม่ทุกคนพ่อบ้านบอกว่า เออเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านก่อนเดี๋ยวคุยอะไรเงี้ยพอได้ยินแบบนั้นนางก็แบบตัดสายแม่แล้วก็ไม่คุยพอกลับไปถึงบ้านใช่ไหมแม่ย่าแกก็นอนหลับเผลอหลับไปพอตื่นขึ้นมาก็โทรหาลูกลูกไม่รับทุกคนเป็นร้อยร้อยสายก็ไม่รับไม่รับโทรศัพท์เลยแล้วคราวนี้เบลก็เลยโทรไปหาเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านชั้นสองนั่นแหละก็เลยให้เพื่อนบ้านชั้นสองนะไปดูให้หน่อยว่าผัวน่ะอยู่บนบ้านไหมผัวหายไปไหนแล้วแม่ย่าแกก็กลัวว่าพ่อบ้านน่ะนางจะหัวใจล้มเหลวเพราะว่าพูดคุยเรื่องเครียดไงเบลก็บอกอยู่จะคุยได้ไหมเพราะว่าเบลคุยกับนางหลายรอบแล้วเรื่องนี้มันมันไม่ได้นางแบบกังวลว่าเราจะทิ้งนางนู่นนี่นั่นนางบอกว่าอยู่ที่อิหร่านดีกว่านางพูดอย่างนี้นางคุยกับเบลแล้วแม่ย่าก็ไม่ฟังแม่ย่าก็จะคุยนะนางคิดว่าเบลก็คิดว่าแม่ย่าถ้าคุยได้ก็ดีเพราะว่าเบลก็จะได้ไปขายของอะไรเงี้ยมันก็คือแบบอันหนึ่งอีกหนึ่งทำหลายๆงานอ่ะมันมันดีอยู่แล้วแหละทุกคนทำงานนี้ด้วยทำงานนี้ด้วยมันก็คือดีไงแต่ไม่รู้เหมือนกันเนาะ แม่ย่าแกก็หวังดีแต่ผัวก็คือไม่เห็นด้วยกับเราค่ะเบลก็เลยบอกแม่ย่าว่าช่างมันเถอะอยู่นี่เบลก็ขายของได้เหมือนกันเพราะว่ามันก็มีทีมที่ว่าส่งของให้ก็คือแม่อยู่บ้านเนี่ยทุกคนก็ให้แม่เป็นคนส่งของเบลก็เป็นคนรับออเดอร์เหมือนเดิมไม่มีปัญหาหรอกแม่ย่าก็เออเออช่างมันเถอะอะไรประมาณนี้ช่วงเย็นประมาณห้าโมงเย็นแม่ย่าก็เลยพาเบลมาเลาะที่ห้างนะทุกคนมาซื้อรองเท้าที่จะให้น้องอดินใส่ไปโรงเรียนนั่นแหละเพราะว่าน้องอดินมันยังไม่มีรองเท้าใหม่ๆเลยมันต้องทุกอย่างใหม่เลยนะทุกคนถ้าไปโรงเรียนน่ะก็เลยพากันมาเลาะซื้อรองเท้าที่นี่แหละก็ได้มาหนึ่งคู่ด้วยกันเนาะเลาะอยู่ตั้งนานทุกคนอยู่ชั้นห้านู่น
มาถึงบ้านทุกคนก็คือเหนื่อยมากเดินกลับมาจนมืดจนค่ำเนาะกลับมาก็มาอุ่นข้าวแล้วก็พาเด็กๆกินข้าวยังไม่ลืมซักผ้านะทุกคนช่วยแม่ย่าซักผ้าอาบน้ำสระผมนะทุกคนไม่ได้สระผมสองวัน อาบน้ำสระผม พาน้องวดินไปช็อปมาโรงเรียนจะเปิดแล้วได้รองเท้ามาหนึ่งคู่
อืม
อืม
ไม่เปิดดู
<laughs> หนูก็อย่าไปใกล้หมอนหมามามากหนูเข้ามาข้างหลังตรงนี้เออ ได้ได้รองเท้ามาหนึ่งคู่
ด้วย
อันนี้แม่ย่าเป็นคนเลือกนะทุกคนเบลเลือกอีกแบบหนึ่งแกบอกว่ามันไม่สวย แกก็เลยให้ให้น้องอดินเอาแบบนี้ แบบใส่ได้นานๆโอเคจะได้ใส่ได้นานๆทุกคน นี่ คู่ละหกร้อยห้าสิบบาทเนี่ยจ้านี่ รองเท้าเด็กอะไรเพลงเวอร์
อืม 这是我不想
อ่ะ
嗯。
มันจะเข้ากับสีเสื้อกันหนาวน้องอดินพอดีทุกคนเพราะว่าเสื้อกันหนาวที่เบลซื้อให้ตอนที่ไปภาคเหนือ ก็เป็นสีนี้แหละสีเทานี่แหละ
อินดูดิโอเค
อ่ะใส่สองข้างสิลูก
สีสองข้างอะไร
ข้างดิเอาใส่
อ่ะ
ใส่ สวยไหม
เออเลย
ชอบไหมลูก
ชอบครับ
ใส่ดีๆ
อ่าแล้วขึ้นยืนนี่ ไปถอยถอยไปนิดนึงถอยไปนิดนึง เออสวยไหม ชอบไหม
سفت نیست.
ไหนชอบไหม
ชอบครับ
ขอบคุณครับหรือยัง
ขอบคุณครับ
อืม เออ ไหนหันหลังมาให้มามาดู
سفتش
เจอไปซัง <laughs> ชอบไหม
آره من happy bird.
<laughs>
من برم از ته.
พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
พร้อมไปโรงเรียนหรือยังครับ
พร้อมไปโรงเรียน
พร้อมไปโรงเรียนแล้วครับ
โรงเรียนในโรงเรียนแล้วครับ
อาดินชอบไปโรงเรียนไหมครับ
ชอบครับ
<laughs> อานาลุกขึ้น อานาไปยืนกับพี่ดิน อานาไปยืนกับพี่ดิน อานาอานาไปโรงเรียนไหมคะ
โรงเรียน
อ่าอานาพร้อมได้ยังคะ ให้อานาโตเท่าพี่อาดินก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปโรงเรียนนะลูกนะ
نگاه کن الان داره یه اوچولو دیگه بزرگ شده.
อ่าฮะ
یه اوچولو دیگه اینجا
เอาก็ไปด้วยกันแหละลูกเดี๋ยวหนูก็ไปส่งพี่อดินทุกวันนะคะไปกับป๊าป๊านะ โอเค โอเคไม่งอนเดี๋ยวลูกไม่งอน
อยู่กับมามานี่นะโอเคไหมอยู่กับมามา
ไม่งอนไม่งอน ไหนมา say good night ก่อนเอา say ลูก
Say good night.
โอ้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 เดี๋ยวมาซื้อให้โอเค ให้ร้องไห้เดี๋ยวมาซื้อให้โอเค ซื้ออยู่ซื้ออยู่โอเคเอาเอาเหมือนเพื่อ
Happy bird.
เอาเหมือนของพี่อดินเลยนะ อ่ะให้น้องถือก่อนให้น้องถือถือนิดเดียวน้องไม่ไม่ขาดหรอกอ่ะเอานะ
ขาด
เอานะเออน่าจะไปโรงเรียน
หนูไปส่งอันไม่ต้องส่งอันน่ะ
อืม ไปอยู่ เอออ่ะไปยืนตรงนู้นเอานะไปยืนตรงนู้น เออน่าจะไปโรงเรียน
อันนั้นไม่หนูอันนั้นไม่จริงแล้วมันน่าบูลึกน่าชุดเด
เอาอยู่เอาอยู่อาดินอาดินลูก อาดิน มีลูกหัวปีท้ายปีเหมือนมีลูกแฝดนะทุกคนก็เวลาซื้ออะไรมาถ้าซื้อมาอันเดียวก็ทะเลาะกันแน่นอนจ้ะคนนึงก็อยากสะพายอีกคนก็อยากสะพายเหมือนกันคนซื้อให้คนนี้คนน้องก็ว่าทำไมไม่ซื้อให้เออเนาะก็สลับกันพายแล้วก็ค่อยๆพูดเอาเนาะทุกคนก็มีการงอนกันเกิดขึ้นคนน้องงอนก่อนคนพี่ก็เลยงอนทีหลัง <laughs> ทุกคนดูอดินกับอาณาทะเลาะกันเนี่ยเบลไม่อยากเปิดเสียงให้ฟังเลยทุกคนมันมาได้นี่เบลก็ไม่อยากเปิดให้ฟังเนาะก็ช่างมันเถอะเด็กๆก็ธรรมดาแหละมันก็ทะเลาะกันแบบนี้เนาะ <laughs> วันนี้ก็ได้เลิกได้ยามสระผมนะทุกคนโอ้ยเบาหัวมากได้สระผมเป็นอะไรที่สดชื่นสดชื่นนะทุกคนเป่าผมให้มันแห้งก่อนแล้วเราก็จะไปนอนทุกคนก่อนนอนเราก็อย่าลืมทาครีมนะคะสวิปแบบครีมทาแล้วหน้าดีทาแล้วหน้าเด้งทาแล้วหน้าใสจ้าใครสนใจทักมาหาเบลได้เลยมีของพร้อมส่งตลอดนะทุกคนก็คือครีมเขาใช้ดีอ่ะทุกคนดูหน้าเบลแบบขาวใสชมพูมากถึงมันจะมีเบลเป็นเป็นมีไฝก็จริงนะแต่ว่าหน้าเบลอะเวลาทาเครื่องสำอางเข้าไปแบบมันติดทนรู้สึกว่าหน้าดีกว่าแต่ก่อนมากก็ดีจริงๆอะทุกคนดูดิทาเข้าไปแล้วมันก็จะซึมเข้าหน้าดี ดีทุกคนดีมากเลยของดียังบอกต่อนะ วันนี้อ่ะเบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าชอบคลิปที่เบลทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เบลด้วยนะคะ ใครสนใจสั่งสินค้าสตอไตปลาปลาร้ามีของพร้อมส่งวันอาทิตย์นี้นะจ๊ะส่งวันอาทิตย์ตอนเช้าเลย ใครอยากได้ก็ทักมาหาเบลที่ช่องทางการติดต่อตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้เบลก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ